สถาบันคลินิกอโรคยาศาสตร์ศรีษะอโศกนะคะ ได้ทำงานเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันดูแลผู้ประสบโควิด ก็คือว่าอันดับแรกเราก็ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป และล่าสุดได้มีโอกาสให้ความรู้กับโรงเรียนนะคะ โรงเรียนในเขต 4 จังหวัดศรีสะเกษ ความรู้ที่เราให้อันดับแรกความรู้เกี่ยวกับเรื่องเราจะอยู่กับโควิดอย่างไร โดยไม่หวาดกลัวแต่ก็ไม่ประมาท เรื่องที่2เราจะเอาสมุนไพรใกล้ตัวมาใช้อย่างไร หลากหลายที่อยู่ใกล้บ้านมีได้นะคะ ไม่ใช่ว่ารอเตียง รอคุณหมอ วันนี้คุณหมอก็ทำงานหนักมาก หนักจนเหนื่อย จนอ่อนจนล้า ฉะนั้นเราต้องให้ประชาชนได้รู้จักนำสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเข้ามาใช้นะคะ ส่วนประเด็นที่3ส่งเสริมให้ประชาชนและโรงเรียนต่างๆนั้นได้สร้างสวนสมุนไพร ศรีษะอโศกเองก็ได้ทำเรื่องสวนสมุนไพรไว้หลากหลาย ให้คนได้มาดูมาชม แล้วก็แจกพันธุ์พืชด้วยนะคะ โดยเฉพาะฟ้าทลายโจร ได้ให้เด็กนักเรียนนั้นเพาะกล้าก็แจกไปแล้วเมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่10ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือว่าเราจะเป็นเพื่อนกับผู้ที่ปลูกสมุนไพร เป็นเพื่อนโดยที่ว่าเราจะลงไปเยี่ยมไปชม แล้วก็จะให้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่เรามีอยู่ให้โรงเรียนได้มาเรียนรู้ แล้วก็เอาไปปลูก สิ่งที่เราอยากจะทำให้กับประชาชนก็คือว่าจะต้องสอนวิธีแปรรูปสมุนไพรค่ะ คือโครงการในอนาคตของเรานะคะ แปรรูปง่ายๆที่ไม่ต้องมีโรงงานที่หรูหราแต่ก็สามารถทำได้ อันนี้คือโครงการ แต่สิ่งที่ทำมาแล้ว 1. ผลิตยาสมุนไพรแจก 2. อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการอยู่กับโควิด สร้างภูมิคุ้มกันยังไง แล้วก็เอาสมุนไพรมาใช้ยังไง ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม 2563 มาถึงวันนี้อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่าสมุนไพรเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ทำให้โรคนี้หายได้นะคะ งานนี้ไม่ได้พูดเอา แต่ว่ามีคนได้ลองเอาไปใช้จริงๆ มีเขียนเข้ามาหาเราด้วย แล้วก็เป็นกลุ่มโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนนี้นี่สามารถเปิดเผยได้เลยนะคะ คือโรงเรียนบึงมะลู ได้เอาสมุนไพรที่เราทำนี่ไปใช้ และโรงเรียนบึงบะลูเอง หาสมุนไพรในพื้นบ้านมาใช้กับโรงพยาบาลสนามโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนแรกในจังหวัดศรีสะเกษที่มีคนติดเยอะที่สุดนะคะ และเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาด้วย วันนี้เขาก็สามารถไปสู่จุดหมายปลายทางได้ นอกจากเราจะใช้ในประเทศไทยแล้วนี่นะคะ สมุนไพรตัวนี้เราก็เอาไปใช้ในต่างประเทศด้วยนะคะ ใช้อยู่ 5 ประเทศ และมีคนดีขึ้น พึ่งตนเองได้ และวันนี้สิ่งที่ เราทำ ทุกวันนะคะ สิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนอันหนึ่งคือ เราได้ปลูกฝังเด็กนักเรียนของเราอะค่ะ ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยโรงเรียนไม่ได้หยุดนะคะ มีการเรียนการสอนตลอดเวลา แต่เราได้ปลูกฝังให้นักเรียนเรียนรู้ แล้วก็อยู่กับโควิดยังไงนะคะ สิ่งที่สำคัญเหนือกว่านั้น เมื่อเราสามารถอยู่กับโควิดได้ โดยเราไม่ประมาทนะคะ นักเรียนทุกคนต้องใส่แมสล้างมือ รักษาระยะห่างนี่นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญนั้นคือ เราสร้างจิตอาสากับนักเรียนเรานะคะ ให้นักเรียนเรานี่คะเข้ากะในการทำสมุนไพรแจกเช้ากลางวันเย็นนะคะ ส่วนที่ทำในอนาคตก็คือส่งเสริมในการทำสวนสมุนไพรแล้วก็ส่งเสริมในทำการทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ วันนี้เราก็ถือว่าเราได้ช่วยสังคมอย่างเต็มที่แล้วนะคะ